สิ่งที่เราออกแบบไปเนี่ยสิ่งที่เราอยากใส่ไปเนี่ยโหดิจิตอลตัวโน้นตัวนี้ออกมารถอาจจะคันละเกือบล้านก็ได้ รถที่เราทำคันแรกเนี่ยมันเหมือนเป็นคอนเซปต์ที่เราอยากทำแต่คนผลิตเขาไม่ได้อยากผลิต เพราะมันผลิตไม่ได้ครับพี่ช่วงนั้นเนี่ยมันก็มีสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันก็คือโควิดมันเข้ามา
อ่าวิด อ่า
ทำให้นักลงทุนเนี่ยก็แบบเฮ้ยเก็บเงินก่อนดีกว่าวะก็ทำให้เรา
อ่า
raise fund ได้ไม่ตรงเป้า คือไม่ถึงยอดที่เราอยากได้จริงๆ
ครับ
ช่วงนั้นก็เลยเป็นช่วงที่แบบโลกมันมืดอะพี่
โย่สวัสดีครับพวกผมเวลที่ช่อง Welldone Guarantee แห่งนี้นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ Etran สำนักงานใหญ่นะครับ Etran นะหลายคนก็รู้จักนะก็คือมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแบรนด์ของคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็จากจุดเริ่มต้นที่เขาเปิดตัวไปประมาณ ห้า ปีที่แล้วเนาะวันนี้นะคนได้เห็นโฉมอีกทีก็คือเป็นมอเตอร์ไซค์สำหรับ food delivery หรือไว้ขับส่งอาหารนะครับนี่ด้านหลังผมนะครับเป็นโชว์รูมออฟฟิศนะฮะที่นี่เขาบอกว่ามี อาร์ แอนด์ ดี แล้วก็มี service เปลี่ยนแบตเตอรี่ด้วยและทำไมสุดท้ายเขามาทำ food delivery ได้เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้จะพาไปไขข้อข้องใจกันครับ โอ้นี่นะครับ ตึกสองห้องนะครับที่เอามาทำเป็นออฟฟิศนะนี่เจ้าตัวนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Myra นะฮะรถไฟฟ้าของ Etran รุ่นล่าสุดเลยนะครับ เฮ้ยแต่คันนี้น่าสนใจกว่านะฮะนี่คันนี้นะครับเป็นตัว prototype นะฮะ ที่เราน่าจะเคยเห็นกันโอ้โหนี่โคตรเท่เลยนะทรงนี้อย่างล้ำเลยนะครับ
สวัสดีครับพี่
อ้าวสวัสดีครับ
มามาเช่ารถหรือเปล่าครับพี่
ไม่ได้มาเช่าสิครับทำไมเอิร์ธพูดอย่างนี้ อันนี้ขอแนะนำนี่คือเอิร์ธนะ ซี อี โอ ของ Etran
ครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ โหต้องบอกว่าหลายๆคนสนใจเรื่องราวของ Etran มากก่อนอื่นเลยพี่อยากถามว่า
ครับ
Etran เนี่ยมันมีความหมายไหมชื่อของแบรนด์ Etran เนี่ย
อ่ามีสิครับพี่อ่าก็มันมาจากหนังเรื่อง
อ่า
Mission Impossible ครับที่พระเอกชื่ออีธานฮันต์แล้วเขาก็ได้รับ mission ที่มันยากมากๆเช่นกอบกู้โลกต้องรีบไปช่วยโลกให้ได้
อ่า อ๋อ
แล้วเขาก็จะทำให้ได้สำเร็จครับก็เลยเป็น
อ๋อ ครับ
แรงบันดาลใจของคำว่า Etran นะครับ
อ่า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 
ก็จริงๆมันก็คือ Electric Transportation ด้วยเหมือนกันนะครับ
อ๋อไอเราก็นึกว่ามาจาก Electric Transportation
เอามาจากพระเอกหนังครับผม
ไอตัวนี้ที่แบบว่าทรงคาเฟ่โหอันนี้เป็นอลูมิเนียมเลยเหรอ
ใช่ครับอลูมิเนียมหมดเลยครับ
โอ้อันนี้มีชื่อรุ่นไหมฮะ
ก็เป็น Limited Edition ครับเป็น Cropster Edition
อ่าก็คือรุ่น Cropster เลย
ใช่ครับก็เป็นชื่อของ Co-founder ของเราด้วยครับ
คือต้องบอกว่าคนน่ะเห็นรถคันแรกของ Etran
ฮะ
คือ Etran Kraf
ครับ
อยู่ไหมมีรถอยู่ไหม
Etran ครับตอนนี้วิจัยอยู่ครับพี่เดี๋ยวจะแอบขึ้นไปให้ดูนิดนึงอ่า
อ่าที่นี่อาร์ แอนด์ ดี ที่นี่ด้วยนี่
อยู่ที่นี่ครับผม
เดี๋ยวเราไปดู อาร์ แอนด์ ดี แล้วก็เดี๋ยวไปรับฟังประวัติรุ่นเริ่มรุ่นต้นว่าเป็นมายังไงแล้วทำไมมาถึงมาเป็น Myra
ได้ครับพี่เวล
อ่ะพาไปดูหน่อยครับ
ได้ครับพี่เชิญเลยครับพี่ ครับพี่เวลก็วันนี้ขอพาพี่ๆมาดูนะครับว่ามันเริ่มกันยังไงมันทำอะไรกันบ้างที่ Etran ครับพี่
อ๋อ นี่คือห้อง อาร์ แอนด์ ดีที่เป็นจุดกำเนิดของ
ครับผม
Etran เลย ด้านหลังนี่คือเป็นสิ่งที่เขานั่ง develop
ใช่ครับก็พัฒนาวิจัยกันทดลองลองผิดลองถูกกันครับว่ามันต้องทำยังไงจริง
นี่นี่สมัยทำงาน อ๋อ ครับ นี่มันตัว Etran Kraf ใช่ไหม
ๆครับผม
ที่เป็นทรงคาเฟ่ที่คนรู้จัก Etran ครั้งแรก
อ่า
คนในประเทศรู้จัก
ครับ
อันนี้กี่ปีที่แล้วครับ ตัวนี้
ตัวนี้ประมาณสี่ปีได้แล้วครับ
แสดงว่าทำออกมาหลายตัว
ใช่ครับก็ลองไปเรื่อยอะพี่แบบว่าอะไรมัน work ก็ให้คนลองใช้ใช่ไหมครับลองเทคโนโลยีลองมอเตอร์ลองแบตเตอรี่
อ๋อ อ่า
ลองผลิตดูครับอันนี้ก็เป็นตัวที่เราลองผลิตจริงๆดูครับผม
โอ้คือเห็นบอกว่าหลังจากที่เรียนจบเรื่องของการออกแบบดีไซน์รถมาเนี่ย
ครับ
เราก็เลยมีความฝันว่าอยากจะทำรถของตัวเอง
คือตอนแรกไม่ได้มีความฝันอยากจะทำรถของตัวเองเลยครับพี่คือเราเป็นเด็กเกเรกลุ่มหนึ่งเรียนรถและอาจารย์เขาก็บอกว่าเฮ้ย
อ่า อ่า
อย่างพวกคุณเนี่ยไม่มีงานหรอกใครจะมาจ้างคนไทยทำรถเต็มที่นะได้ทำกระจกมองข้าง
แล้วจุดเริ่มต้นมันเริ่มตรงไหนที่อยู่ๆเราถึงอยากจะทำมันขึ้นมาคำว่า Etran
<laughs> ก็มีมีอยู่วันหนึ่งนะพี่เวลก็ปกติเราก็จะมีรถเนาะวันนั้นคนรถไม่มาก็เลยต้องนั่งวินมอไซค์
อ่า ตอนนั้นคือทำงานประจำ
ก็ทำงานของตัวเองเนี่ยแหละครับแล้วก็มีบริษัทออกแบบของเราแต่เราออกแบบอย่างอื่นไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับรถเลยนะฮะแล้วก็เจอว่าเรียกวินไปขึ้นบี
อ่า อ่าอ่า อ่า อ่าอ่า อ่า
ที เอส เพื่อที่จะไปประชุมกับลูกค้าก็เราก็เจอว่าเฮ้ยนั่งขึ้นไปนั่งปั๊บเฮ้ยมันนั่งไม่ค่อยสบายมองไปรอบๆเนี่ยครับก็เหม็นควันแล้วก็หนวกหูด้วยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมลพิษที่มันเกิดขึ้นบนท้องถนนเนี่ยจริงๆมันเยอะมากเราอยู่ในรถตลอดเนี่ยเราไม่รู้เลย
อ่า อ่า อืม อืม
พอเราลงมาบนบนรถจริงๆเนี่ยก็ค้นพบว่าถ้าเราสามารถทำให้มันสะอาดล่ะไม่มีมลภาวะล่ะแล้วมันเป็นสองล้อเนี่ยซึ่งเราเราเคยทำนี่
อืม อืมอืม ครับ อ่า
เราเคยเรียนมันนี่
อ่า
แล้วประเทศไทยเราก็ผลิตรถมอเตอร์ไซค์เยอะแยะมากมายเลยไฟฟ้าก็มาละเริ่มเห็นแล้วว่ามันมีอย่างมีเทสลามีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
อืม อ่า ครับครับ
งั้นเราก็น่าจะทำก็เลยโทรหาเพื่อนตอนถึงรถไฟฟ้า
อ่า
บี ที เอส เฮ้ย
อ่า
เย็นนี้มาเจอกันหน่อยอ่ามาคุยกันหน่อยรู้แล้วว่าจะทำรถอะไรดีก็คือตั้งแต่คืนนั้นแหละเราเลยเริ่มวาดแบบดีไซน์แล้วก็ผมก็ไปลองทดสอบกับผู้ใช้งานก็คือแบบทุกคน่เนี่ยต้องเอาดีไซน์แล้วเนี่ยไปนั่งวินไปให้ดูพี่เป็นยังไงบ้างนะครับคุยกับวินเป็นสี่ร้อยกว่าคน
อ่า อา อ่า โอ้ อ่า
จนรู้ว่าสิ่งที่เขาต้องการจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเปลี่ยนรถพี่ลองนึกเจ็ดปีที่แล้วอ่ะ
อ่าอ่าเจ็ดปีที่แล้วนะครับ คือกระแสรถไฟฟ้าบ้านเรายังไม่มีอะไรเลย
ยังไม่รู้เรื่องเออยังไม่รู้
โอ้โห แต่เรารู้สึกว่าเราอยากทำมอเตอร์ไซค์ที่มันนั่งสบาย
นั่งสบายเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอันนี้คือที่เริ่มเริ่มเลยมันต้องอยู่ตรงนี้นะครับ
แวดล้อมอ่า อ่า
พอไปลองปรากฏว่าเรารู้ว่าผู้ใช้งานเขาต้องการอะไรหนึ่งก็ต้องการความเร็วเขาบอกว่า
อ่า ครับ ครับ
ต้องไม่น้อยกว่าน้ำมันนะน้องคือถ้าพี่จะไปใช้ไม่ใช่พี่ขี่ไม่บิดไม่ไปไม่ได้ต้องไม่ไม่ต่างจากเดิมสองดีไซน์มันต้องโดนเพราะว่าเขาก็ถือว่ามอไซค์เนี่ยมันเป็นแบบ
อืมอืม อ่า ครับ
มันคือความเท่อะเออมันคือหน้าตาเขาอะ
อ่า อ่า image หน่อย
เออเพราะฉะนั้นถ้าจะมาก็ก็แก๊กแก๊กเนี่ยไม่เอานะน้องต้องดีไซน์ให้ดีนะ
อ่า ครับ
เออแล้วสามเนี่ยพี่แบตหมดแล้วเนี่ยพี่ไปเติมที่ไหนอะถ้าถ้าน้ำมันพี่ไปปั๊มไหนก็ได้
อ่า อ่า อ่า
ร้านเฮียยังมี
อ่า
แต่ถ้าไฟฟ้าล่ะ
อ่า
พี่ไปชาร์จที่ไหนเราก็เลยเข้าใจว่าโอเคคนเนี่ยเขาเขามองประมาณนี้ครับก็เลยเป็นที่มาของการเริ่มวิจัยแบบมี
อ่า ครับครับ
Data เข้ามาสนับสนุนครับพี่
อ่าพอเราเริ่มหาข้อมูลแล้วรุ่นนั้นชื่อรุ่นอะไรที่จะทำออกมาตอนแรก
ชื่อ Prom ครับ
คือเห็นบอกว่าทำปั้นดินนงดินเหนียว
ครับ
ทำต้นแบบออกมาเลย
ใช่พี่ก็คือเราก็ใช้กระบวนการตอนเราเรียนเนี่ยแหละก็คือสเก็ตเสร็จนะฮะทำ
อ๋อ อ่า
Market Research เสร็จ
ครับ
รู้ละก็ขึ้นเป็นโมเดลหนึ่งต่อหนึ่ง
อา
ครับหนึ่งต่อห่นึ่งเสร็จก็เริ่มที่จะต้องเอาไปขึ้นรูปแบบเป็น ทรี ดี Printing แล้วก็ปริ้นออกมาประกอบเป็นคันทดลองวิ่ง
อ่า ครับ อ่า
ครับพี่
ก็เหมือนจะโอเคแล้วติดอะไรทำไมไม่ไปต่อ
คือรถรถที่เราทำคันแรกเนี่ยมันเหมือนเป็นคอนเซปต์ที่เราอยากทำ
อ่า
แต่คนผลิตเขาไม่ได้อยากผลิตเพราะมันผลิตไม่ได้ครับพี่หลักแรกเลยเนี่ยธุรกิจยานยนต์นะครับทุกคนน่าจะเข้าใจว่าลงทุนมหาศาลเลยไหนจะพวก
อ่า
tooling แม่พิมพ์
อ่า
รายการผลิตเนี่ยมันไม่ใช่มีเงินนิดๆหน่อยๆแล้วจะทำได้มันคือมันใช้เงินมากๆใช่ไหมครับพอเราเริ่มเข้าใจว่าสิ่งที่เราออกแบบไปเนี่ยสิ่งที่เราอยากใส่ไปเนี่ยโหดิจิตอลตัวโน้นตัวนี้ออกมารถอาจจะคันละเกือบล้านก็ได้
อ่า ครับ อ่า
<laughs> มันก็คงขายไม่ได้
คือคือเราใส่ไปทั้งหมดที่เราอยากจะทำที่เป็นคอนเซปต์ความฝันของเราแต่ในความเป็นจริงในการผลิตต้นทุนมันเยอะ
แล้วเออ ใช่ อืม มันทำไม่ได้แล้วมันใช้เงินลงทุนมหาศาลซึ่งเราก็ไม่มี
อ่า อ่า แล้วทำไมมาอยู่ๆมาทำเป็น Kraf ที่มาเปิดตัวในงานปตทได้
คือเราก็คิดใหม่ทำใหม่ครับพี่คือตัวนั้นเนี่ยเรารู้แล้วว่ามันลงทุนเยอะมากในการที่จะต้องทำ
อ่า อ่า อ่า
เราก็เลยเฮ้ยระหว่างนั้นเนี่ยเราลองมาพิสูจน์อะไรบางอย่างกันดีกว่า
ครับ
นะครับอย่างที่ผู้ใช้งานบอกเราเขาต้องการเรื่องประสิทธิภาพ
อืม
วันนั้นเนี่ยที่เราทำรุ่นพร้อมอะครับเราขี่ได้สัก สี่สิบห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเองแล้วระยะก็น้อยมากคือ
อ่า อืม
เอาไปใช้ให้ใครลองใช้ก็บอกโอ้โหช้าเหลือเกิน
อ่า อ่า
ขับช้าเหลือเกินนะครับ
อื
เราก็เลยอยากจะทำตัวที่มันเป็น
ม
high performance นั้น Kraf มันก็เหมือนชื่อผู้ชาย
อ่า
ผู้ชายคือพลังใช่ไหมครับแต่เขามีความสุภาพมีความเรียบร้อยเหมือนเป็นรถไฟฟ้าก็เลยลองคิดมาว่าเฮ้ยงั้นเราต้องลองทำรถคันหนึ่งเนี่ยที่มันทรงพลังจริงๆมันได้ถึงแค่ไหนนะ
อ่า ครับ ครับ
มันเร็วได้ขนาดไหนนะ
อ่า
ก็เลยเป็นที่มาของการทดลองทำรุ่น Kraf ครับ
รุ่น Kraf นะฮะนี่ดูคอนเซปต์นี่มอเตอร์นี่เท่าไหร่นะขนาด
เจ็ดกิโลวัตต์ครับสิบสองนิ้วครับ
เจ็ดกิโลวัตต์เลยนะฮะแรงที่สุดใน ต้องบอกว่าณปัจจุบันในท้องตลาดเลยเพราะตอนนี้ในท้องตลาดที่ขายกันอยู่ประมาณสาม สามกิโลวัตต์
สามสี่อะไรประมาณนี้ครับครับ
สามถึงสี่นะครับอ๋อแบตเตอรี่ก็คือไว้ตรงนี้
จะอยู่ข้างในนี้ครับ
อ่าเป็นทรงคาเฟ่เท่ๆนะสมเป็นรถผู้ชาย
ซึ่งปีแรกที่เราไปออกงานใหญ่ๆครับพี่เวลคือคอแตกคนมันเข้าไปถามเยอะมากอะไรเนี่ยอะไรเงี้ย
อ่า ของมันใหม่เออ
รถจีนหรือเปล่าโอ้โหนี่ hurt นิดหน่อย
hurt เลยนะ hurt เลยนะ hurt เฮ้ยกูดีไซน์รถคนไทยนะเว้ย
<laughs> ใช่ครับก็
อันนี้คือเฟรมเฟิร์มทำเองหมด
ทำเองหมดเลยครับใช่ครับ
แล้วอุปกรณ์พวกนี้คือบ้านเรามันมีฐานผลิตอยู่แล้ว
ใช่ครับพี่
เราก็ไปหามาอ่า
ก็มันก็จะมี part ที่ซื้อเลย
อ่า
อ่าไม่ต้องคิดใหม่ทำใหม่เราซื้อมาเลยของมียี่ห้ออยู่แล้วสองเราบิ้ว
อ่า อ่า อ่า
ก็คือให้มันตรงตามความต้องการของเรา
ครับ
นะครับแล้วก็สามเนี่ยก็คือ อาร์ แอนด์ ดี คือบางอย่างมันใช้ของสำเร็จไม่ได้เราก็ต้องวิจัยว่าอะไรคือค่าของเรา
ครับ อ่า เห็นบอกว่ามีคนเข้าไปจอง
ใช่ครับพี่
จองเท่าไหร่นะที่ในงาน
โอ้เกือบครึ่งร้อยได้ครับคือวางเงินสดเลยก็มีแบบเอ้ยพี่ชอบมากพี่ขอแบบเลือกเบอร์ด้วย
เกือบครึ่งร้อยอ่า อ่า ก็คืออยากสนับสนุน
ใช่ครับ
อ่าแล้วทำไมเราถึงหยุด
คือพอไปส่งการผลิตคราวนี้เงินเราไม่พอจริงๆแล้วเราก็ไปพยายามระดมทุนช่วงนั้นเนี่ยมันก็มีสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันก็คือโควิดมันเข้ามา
อ่าวิด อ่า
ทำให้นักลงทุนเนี่ยก็แบบเฮ้ยเก็บเงินก่อนดีกว่าวะไปลงเสี่ยงว่ะ
อ่าอ่าไว้ อ่าอ่า
ไม่รู้โลกจะแตกหรือเปล่าเอองั้นฉันขอเก็บเงินไปก่อนก็ทำให้เรา
อ่าอ่าอ่า อ่า
raise fund ได้ไม่ตรงเป้าคือไม่ถึงยอดที่เราอยากได้จริงๆเรียกว่าขาดไปเกินครึ่ง
ครับ ครับ อ่า
นี่พอขาดเกินครึ่งเนี่ยมันก็ตั้งรายหรือลงทุนแม่พิมพ์เนี่ยลำบากมากนะครับช่วงนั้นก็เลยเป็นช่วงที่แบบโลกมันมืดอะพี่ช่วงปีสองพันยี่สิบปลายปลายปีเนี่ย
ครับ อ๋อ อ่าอ่า
ตอนที่เรากำลังฮึกเหิมเต็มที่แล้ว
อ่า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 
โอ้โหโควิดมันเลอะ
เปิดตัวกำลังเปิดตัวนี่เลยคนกำลังคึกคักแต่ว่าเราติดเงินทุนที่ต้อง
เออ ใช่
production ไปต่อไม่ได้
ใช่ ใช่ครับพี่
เพราะว่าเราได้เงินจากปตทมาแค่ก้อนหนึ่ง
ใช่ครับพี่ก็เลยทำให้ต้องคิดใหม่ทำใหม่ก็คือไปรื้อเอาทุกอย่างที่มี
อ่า อ๋อ
รวมถึงตอนนั้นเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ผมว่ามันเป็นเหมือนเป็นแสงสว่างโผล่มาก็คือพอเป็นโควิดเนี่ยเรา work from home กัน
อ่า
work from home ก็ออกไปนอกบ้านไม่ได้ก็เกิดการสั่งอาหารกันเยอะขึ้นมากๆ
ครับ อ่าอ่าอ่า
ทุกแอปเนี่ยโอ้โหกระจายเลยเพราะว่า
ครับ
เราไม่ออกไปไปกินที่ร้านไม่ได้แล้วผมก็อยู่ที่บ้านเนี่ยแหละครับแล้วก็เห็นรถ
อืม
Delivery มาทุกวันแล้วเราก็คิดว่าเอ้ยมันก็คืออันเดียวที่เราต้องการคือพวกไรเดอร์เนี่ยครับเขาก็ต้องการรถที่วิ่งเร็วเขาต้องส่งอาหารทำรอบ
อ่า อ่า
ยิ่งวิ่งเยอะก็ได้เงินเยอะเพราะฉะนั้นรถมันต้องแรงเฮ้ยเราก็มีรถแรงเว้ย
อ่า อ่า
สองเนี่ยเรารู้มาแล้วว่าจากแต่ละรุ่นที่เราทำเนี่ย
อืม
คราวนี้ต้องไม่พลาดเรื่องการผลิตแล้วต้องผลิตให้ได้
อ่า ฉะนั้นพอเราเห็นโอกาสตรงนี้
อืม
ก็เฮ้ยเรามาทำรถสำหรับ food delivery ดีกว่า
เอ่อที่ผลิตได้คราวนี้ต้องผลิตได้แล้วเออต้องผลิตได้แล้ว
ที่ผลิตได้ ต้องผลิตได้ฟังดีๆต้องผลิตได้เพราะว่านี่นี่คือพอดูรถเนี่ยคนละเรื่องเลยนะถ้าใครดูจากตัว
เออ
Kraf นะนะ
อืม
Kraf เนี่ยจะมีความสวยงามบอดง body นะครับ
มาเต็ม
ซึ่งพวกพวกนี้
เรียกว่ามาเต็ม
พวกนี้โคตรสิ้นเปลืองเลย โดยเฉพาะค่าแม่พิมพ์ค่าอะไรเนี่ยเวลาจะฉีดพลาสติกออกมาแต่ถ้าเทียบมาดูกับตัวอันนี้คือตัว
<laughs> ครับ
Myra ที่เขาทำ study เนี่ย
ครับ
จะเห็นว่าความเป็นโครงเหล็กเนี่ยเยอะมาก
ครับพี่
พลาสติกเนี่ยน้อยมาก
เท่าที่จำเป็นเท่าที่จำเป็นครับพี่
เท่าที่จำเป็นเพราะพอเราเจาะกลุ่มว่าเราจะเป็นรถสำหรับ food delivery
อ่า ครับ
กูไม่ต้องส่งอาหารนี่ไม่ต้องแบบไม่ต้องเน้นความสวยงามมาก
ใช่พี่ ไม่ไม่ต้องหล่อมากแต่เท่
ต้องเท่
อ่าเท่อยู่อ่า
แต่สมรรถนะต้องได้
ใช่ครับคือมันสวยด้วยตัวของมันด้วยด้วยความเรียบง่ายของมันซึ่งมันเป็น
อ่า
win-win ก็คือเราเองเนี่ยก็ผลิตได้จริง
ครับ
แล้วมันก็ไม่แพงเกินไปที่ลูกค้าจะเข้าถึง
เลยเกิดมาเป็นตัว Myra นี้เอ้าเห็นแล้วเงินไม่มีอ่ะ
เราเหลืออยู่ทำได้ประมาณสามคันนะครับคือหมดตูดละสามคันสุดท้ายช่วงนั้นโชคดีว่าเอ่อทาง
อ่า ครับ
เอส ซี บี มีโรบินฮูดเกิดขึ้นมา
อื
แล้วเขาก็แบบเฮ้ยอยากลองเอา
ม
อี วี มาวิ่งเพื่อจะแบบเนี่ยดันให้คนไรเดอร์เนี่ยเขาไม่ต้องเปลืองค่าน้ำมันด้วย
ครับ อืมอืม
นะครับเขาไม่ต้องไปซื้อรถใหม่งั้นมีใครมี
ครับ
อี วี บ้างมาลองหน่อย
อ่า
เราก็เอาวะมีอยู่สามคัน
ครับ
เขาบอกขอทดลองห้าคันบอกพี่ผมมีสาม
ขอสามแล้วกัน อย่าเยอะเออตอนนั้นนี่เอาอะไรไปส่งไปก็คือ
มีแค่นี้
Myra สามคันสามคันเลย
ก็คือไมล่าครับสามคันแล้วเราก็นำส่งเข้าไป
คือเขาเรียกว่าเป็นการเดิมพันครั้งสุดท้าย
ครับผม
ที่เราจะมาลองในส่วนของตัว Myra ว่าฟู้ดเดลิเวอรี่จะเกิดไหม
อืม ครับทีนี้พอไปลองเนี่ยเนื่องจากรถของเราเนี่ยผลิตเพื่อ
โอ้โห
performance อยู่แล้วเพราะฉะนั้นทุกคนจะว้าวเลยหุ้ยแม่งแรงกว่าน้ำมันอีกวิ่งก็วิ่งได้ระยะนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราลองทดลองระบบ
อืม โอ้ ครับ
swap แบตขึ้นมานะฮะก็คือบ้านผมเองตั้งตู้มาหน้าบ้านนี่แหละ
อ่า อ่า
ใครมาก็เราก็เปลี่ยนให้นะครับที่พวกเรา
โอ้โห
co-founder ผู้ร่วมก่อตั้งทุกคนเนี่ยก็ดูแลลูกค้าเองตั้งแต่วันนั้นทดลองรถเสียก็ตาลีตาเหลือกรีบเอารถออกไป
อืม
service ปรากฏว่าเราชนะในการในการเอ่อที่ใน
อ่า
ที โอ อาร์ นั้น
ครับ
ก็เลยทำให้มีลูกค้าอยากได้กลุ่มแรกแล้วว่าเออตรงนี้ครับก็เราเลยเอายอดตรงนี้
อ่า ไป
ไป raise fund อีกทีหนึ่งก็ทำให้วันนี้เราสามารถเริ่มต้นผลิตในเชิงอุตสาหกรรมได้ครับพี่
อ๋อนี่ โอ้โหต้องฟังแล้วนี่แบบ ผ่านร้อนผ่านหนาวมันเยอะมากนะครับ
ส่วนมากจะหนาวพี่
นะส่วนมากจะหนาวนะผ่านหนาวมาเยอะมากนะครับคือนี่ผมอยากบอกเลยนะสำหรับใครที่แบบว่ามีความฝันอยากทำรถแบรนด์ตัวเองเนี่ยบางทีถ้าคุณมองในมุมของการออกแบบอะอุดมคติมากเกินไปนะแล้วผลิตจริงไม่ได้แล้วคุณจะเขาเรียกว่าเหมือนคุณชนโลกความจริงอะ
อืม ครับ
ว่ามันทำไม่ได้
อืมสำหรับคนเริ่มจากศูนย์นะพี่มันมันคือตรงนี้แหละ
อันเนี้ย ใช่ใช่ อ่า
เรามีโลกฝันของเราแต่สุดท้ายมันต้องเจอโลกความเป็นจริงให้ได้ครับ
อ่า นี่ผมอยากให้มาดูนะฮะก่อนที่เราจะไปลองขับคันจริงๆนะฮะคือต้องบอกว่า Myra เนี่ยถ้าที่ผมเห็นในท้องตลาดเนี่ยถือว่า Myra เนี่ยเป็นรถที่น่าจะแรงที่สุดในท้องตลาดนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าวิ่งได้ระยะไกลที่สุด
ครับ อืม
อันนี้สเปคก็คือมอเตอร์ เจ็ดพัน
ครับเจ็ดพัน
และแล้วระยะต่อหนึ่งการชาร์จวิ่งได้ประมาณกี่
ตอนนี้มีไรเดอร์เราทำไปประมาณสองร้อยแปดสิบกว่าแล้วนะครับก็เชื่อว่าเดี๋ยวจะมีสามร้อยโผล่ออกมาเรื่อยๆแบตเตอรี่ใหม่แล้วก็จริงๆเราเราเน้นให้มันประหยัดมากขึ้นนะครับคือ
โอ้โห อ่าเพราะเห็นเห็นบอกว่าจะมีพัฒนาแบตเตอรี่ใหม่ โอ้
รถน้ำมันกับรถไฟฟ้ามันจะมีจุดต่างไอ้ตรง regenerative braking แล้วก็การควบคุมคันเร่งเพราะฉะนั้นพอไรเดอร์เนี่ยเริ่มใช้แล้วคุ้นเนี่ยเขาจะรู้แล้วว่าทำยังไงครับผม
อ่า โอ้โห ครับ วันนี้มี regen กลับไปด้วยนะครับก็เป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปลองรถกัน
อืม ครับพี่เชิญเลยพี่
นะ นะไปลองรถกันแล้วเดี๋ยวจะไปดูสเปคของตัวรถโดยคร่าวๆนะครับแล้วก็ทดสอบขี่จริงแล้วค่อยมาสรุปกับเอิร์ธนะครับ
อืม อืม ได้ครับพี่
ไปงั้นเดี๋ยวพี่ไปลองรถก่อนนะครับ
ครับผมครับ ครับพี่ก็เดี๋ยวพามาดูตรงที่เป็นจุดสำคัญเลยครับคือตรงนี้เป็นจุดที่ไรเดอร์หรือลูกค้าของเราเนี่ยเข้ามาเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ
ครับ อา
คือ่ก็สามารถวนเข้ามาได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นตอนที่เขากำลังเปลี่ยนแบตนะครับตรวจสภาพโดยร่วมนะครับแล้วก็พี่บอยสวัสดีครับ
อา อ่า อ๋อดีครับดีครับ
ก็พี่บอยก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการขับขี่ของ Etran นะครับซึ่งสอนในการขับขี่อย่างปลอดภัยก่อนที่ไรเดอร์เนี่ยจะได้นำรถ
อ่า
Etran ของเราเนี่ยออกไปสู่ท้องถนนจริง
อ่
นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะได้ให้พี่บอยเนี่ยพาพี่เวลไปลองรถเลย
ครับผม
ได้เลยครับ
อ่า
ได้ลองเลยใช่ไหมวันนี้ได้ลอง
ได้ลองได้ลองครับพี่
ได้ลองครับได้ลองได้ลอง
<laughs>
อันนี้เราสลับแบตเตอรี่เนี่ย
ครับ
สลับกี่ครั้งได้ต่อวันนะฮะ
ไม่จำกัดบุฟเฟ่ครับ
อันนี้เริ่มต้นค่าเช่าอยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่
นี่ฮะค่าเช่าเราจะมีหลายแพ็กเกจครับพี่เวลเริ่มต้นก็คือนี้ไหนร้อยยี่สิบบาทถึงร้อยห้าสิบ ร้อยยี่สิบเนี่ยจะเป็นลักษณะของแบตลูกเดียวส่วนร้อยเจ็ดสิบเนี่ยจะเป็นสองลูกส่วนสองร้อยเนี่ยคือสองลูกด้วยแล้วก็มี
อ่า
onboard charger คือสามารถเสียบใช้ที่บ้านได้ใช่
เสียบชาร์จได้อ๋ออ๋อ
เลือกได้ตามความเหมาะสมครับเพราะว่า
อ๋อ
สมมติว่าอย่างไรเดอร์บางคนเนี่ยเขาอยู่ใกล้สถานีเขาไม่จำเป็นจะต้องเช่าสองลูกตัวแบตเดียวลูกเดียวเนี่ยวิ่งระยะได้แล้วถึงเวลาเขามาเปลี่ยนมาเปลี่ยนมาเปลี่ยน
อ่า ก็คือจ่ายตามที่ใช้อาอ๋อนี่เขากำลังเปลี่ยนจะเสร็จแล้วฮะ
ใช่ ใช่ค่รับจะเป็นแบบนี้ ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อตัวแบตเตอรี่อยู่ด้านล่างนี้
ใช่ครับวางอยู่ด้านล่างสองฝั่งครับซ้ายขวาใช้เวลาเปลี่ยนในประมาณ
ก็คือใต้คนขับ
สี่ถึงห้า นาที
สี่ถึงห้า นาทีแล้วก็คือจะเอามาเป็นอย่างนี้เลย
ใช่ครับอันนี้พอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บก็จะเอามาขึ้นแท่นตัวชาร์จรอไว้ standby เพื่อใช้กับไรเดอร์คนอื่นๆต่อไป
แล้วคันไหนให้ผมลองพี่
คันนี้ก็ได้ฮะสีดำนี้ก็ได้ครับ
สีดำนะครับ
นี่ฮะคันนี้เลย
อ๋อจริงๆมันเป็นสีนี้
ใช่ครับ
อ๋อ
สีปกติจะเป็นสีดำแบบนี้ฮะแต่ว่าพอเป็นของตัวแอป
ครับ
Robinhood เราก็จะแปะสติกเกอร์เข้าไป
อ่า นี่นะครับเจ้าตัว Myra นะครับ เนี่ยดูจากลักษณะภายนอกนะครับการออกแบบเนี่ยคือจะเน้นความเป็นโครงเหล็กเยอะนะครับอ่าเป็นทรงกึ่งกึ่งสกูตเตอร์เนาะ อ่าผมลองนั่งดูนะครับ เออว่ะ เรื่องของสรีระได้อยู่ เพราะปกติพอไปนั่งสกูตเตอร์ของจีนเนี่ยขาแม่งขึ้นมาอย่างเงี้ย เออมันจะนั่งอย่างเงี้ยแล้วมันจะนั่งไม่สบาย
ค่อนข้างเตี้ยอันนั้นเขาเรียกค่อนข้างเตี้ยนะครับ
เออมันเตี้ย แล้วก็ที่เห็นเตะตาก็คือตรงนี้นะครับบังโคลน ตรงนี้จะเป็นเหล็ก ปิดไปเลยนะครับ ตัวบังโคลนหน้าจะสั้นอยู่แค่นี้ นะครับก็คือใช้ตัวเหล็กเนี่ยปิด ส่วนด้านหลังเนี่ยก็คือจะเป็นชุดบังโคลนปิดด้านหลังนะครับ
ใช่เขาเรียกบางคนอยู่ที่ซุ้มล้อครับ
ซุ้มล้อนะครับ
ใช่บางคนจะอยู่ซุ้มล้อ
บังโคลนที่ซุ้มล้อไปเลย แล้วก็เป็นมอเตอร์ฮับขนาดเจ็ดกิโลวัตต์
ใช่ครับเจ็ดกิโลวัตต์
อืมตรงนี้อ่าเปิดเปิดอ่าก็จะมีโวลต์บอก
ใช่ครับหน้าจอจะแสดงผลเป็นสองโหมดครับพี่กด
อ่า ก็คือเป็นเอส โอ ซี เปอร์เซ็นต์เป็นก้อนๆอย่างนี้กับเป็นโวลต์นี่ก็จะบอกว่าเจ็ดสิบสองโวลต์มาเปลี่ยนแบตนะอ่าเพื่อให้คนรู้ว่า
ใช่ครับ
remind ว่าอันนี้คือแบตหมดอยู่ที่เจ็ดสิบสองโวลต์
ใกล้ๆใกล้ๆยังไม่หมดใกล้ๆ
อ่าใกล้ๆหมด
ถ้ากดถ้ากดปุ่มจะโชว์อีกหน้าหนึ่งครับพี่เวล
อ่า
นี่จะเป็นโชว์เป็นเปอร์เซ็นต์ rate หน้านี้ถ้ากดเปลี่ยนก็หน้านี้
อ๋อ อ๋อจะเป็นโวลต์หรือจะเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับกดอ่ะอันนี้กด
ใช่ครับ ใช่
อ่านี่เป็นเปอร์เซ็นต์
อ่าใช่ครับ
เอส โอ ซี State of Charge ปึ๊บอ่า
แต่เราจะแนะนำให้ไรเดอร์ดูหน้าที่เป็นโวลต์มากกว่า
อ่า
ใช่ครับเพราะมันคำนวณอะไรได้ง่ายกว่าครับ
และนี่ก็คือ
เป็นตัว ยู เอส บีครับ
อ๋อยู เอส บี
เป็น outlet power outlet
อันนี้สำคัญมากเลยนะ
จำเป็นต้องมี
เพราะว่าใช้มือถือทั้งวันนะครับเปิดแอปทั้งวันรับงาน
ใช่ ใช่ครับ
อ่ามี outlet ก็คือต่อจากแบตลูกใหญ่
ใช่ครับ
แปลง ดี ซี to ดี ซี converter แปลงโวลต์สิบสองโวลต์
ใช่ใช่ครับ โอเค คราวนี้พี่เวลออกตัวเหมือนเดิมแต่เปิดคันเร่งให้เร็วขึ้นแล้ว
อ่า
เราจะลองใช้พละกำลังของมอเตอร์
อ่า
ดูที่ว่าเจ็ดพัน วัตต์
จะเป็นยังไง
มันขนาดไหนแล้วก็เบรกจุดเดิม
ครับ
ลองเบรกให้เยอะขึ้นกระชั้นชิดขึ้น
อ่าดู
เพื่อดูประสิทธิภาพของเบรก
ระยะเบรกอ่าโอเคเราจะได้ดูว่าเราควบคุมรถได้หรือเปล่า
ถูกต้อง ใช่ครับ
นะครับ
โอเคครับไป
โอ้โห โห โห โอ้โห อืม โอ้โห พุ่งมากอ่ะ
<laughs> เป็นไงพี่
เหวอเลยอ่ะ
คือตอนนี้กล่อง controller ตัวนี้ครับมันทำให้พี่ใช้คันเร่งได้เต็มแล้ว
อ่า
มันจะไม่เหมือนตัวเก่าที่ต้องมีปุ่มเทอร์โบ
อ่า
เหมือนอย่างหลายๆค่ายที่เคยมีพี่อยากไปช้าก็เปิดนวลๆได้
โอ้ ครับ
พี่อยากแรงแค่กระชากคันเร่ง มันมาเลย
อ่ามาเดี๋ยวเราไป test ของจริงกัน ฟ้าบ ปึ๊บ
เป็นไงบ้างครับพี่มันไหมพี่
โอ้ เฮ้ย เจ็ดกิโลวัตต์มันต้องมันสิฟะ เอ
<laughs>
อเรื่องของระยะทางแล้วก็กำลังเนี่ยพี่ว่าเหลือเฟือโหขี่มันมากบิดมาเนี่ยสมเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามากๆเลยนะคะ
ยิ่งยิ่งขับได้เร็วขับได้ไกลก็ทำรอบได้มากขึ้นได้รายได้มากขึ้นก็เพื่อพี่พี่ไรเดอร์ทุกคนแหละครับพี่
อ่า
คือตอนนี้รถทุกคันเราออนไลน์หมดนะครับอ่าก็คือเราจะมี
ออนไลน์
cloud ของเราเนี่ยที่เก็บข้อมูลของการใช้งานไม่ว่าจะเป็น จี พี เอส
อ่า
หรือระยะทางความเร็วพวกนี้เราบันทึกอยู่หมดนะครับซึ่ง
อ๋อ
ในการเอา Data พวกนี้มาวิเคราะห์เนี่ยจริงๆรู้เยอะกว่านั้นด้วยพี่เวล
เหรอ
แพลตฟอร์มเราพยายามพัฒนาเพื่อให้มันเกิดความปลอดภัย
อ่า
คือเป็นเทคโนโลยีเพื่อทำให้ถนนปลอดภัยขึ้น
อ่า
ทำให้คนขับขี่ปลอดภัยขึ้น
อ๋อ
วันนี้เรารู้แล้วว่าเอ้ยขึ้นฟุตปาทหรือเปล่าอ่า
รู้ขึ้นผ่านก็รู้ด้วย
แต่ยังไม่บอกเออรู้นะแต่ยังไม่บอก
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
<laughs> อะไรเงี้ยครับหรือว่าพี่ๆคนไหนแบบขับแล้วมันมีความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุมากขึ้นเนี่ยระบบเรากำลังเรียนรู้อยู่
อ๋อ
ที่สวิสวัสเนี่ย มันก็รู้นะ
อ่าอ่าอ่า
เอ่อซึ่งอนาคตเนี่ยครับสิ่งสิ่งนี้ก็อาจจะเป็น benefit กับผู้ใช้งานได้
อ่าอ่าอ่าแบบว่าขับดีเหมือนประกันเนี้ยอ่า
มีมีขับดีมีทอนอ่า
ขับดีมีทอนเออเพราะว่ามันก็เหมือนอย่างเทสลานะ
<laughs> เออ
พอแบบมันรู้ได้ยังคันเร่งเนี่ยมันสามารถทำประกันของตัวเองซึ่งวันนี้ทำไปแล้วห้าล้านอันนี้ก็เหมือนกัน
ครับ ใช่ ใช่ครับพี่
นี่คือสิ่งที่อยู่นอกเหนือกับตัวรถมันไม่ใช่แค่ตัวรถเรามีแพลตฟอร์มด้วย
ครับ ใช่ครับ
อย่างวันนี้ถ้ามีคนสนใจเนี่ยถ้าไม่ได้อยากเช่าเนี่ย
อ่าอยากซื้อใช่ไหมพี่เออ
อยากซื้อเลยเนี่ย ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ถ้าเป็นตัว Myra คันนี้
เริ่มต้นหกหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับพี่
หกหมื่นเก้าพันห้าร้อย
ใช่ก็
นะครับ
พอฟัดพอเหวี่ยงนะพี่นะเออพอสู้ได้
พอสู้ได้พอด้วยด้วยสเปคกำลังระยะทางนะครับ
<laughs> ครับผม
อ่าแล้วรุ่นอื่นๆถ้าเกิดมีคนบอกว่าเฮ้ยสนใจมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า Etran ตัวอื่นเนี่ยจะมีรุ่นอะไรออกมาอีกไหม
ก็ปลายปีนี้น่าจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับออกมาเปิดตัวปลายปีนี้ก็
ครับ อ่าเป็นรุ่นอะไรฮะ
ก็ชื่อรุ่นเดี๋ยวอุ๊บไปก่อนแล้วกันพี่เดี๋ยวเชิญพี่เวลมาอีกทีหนึ่งอ่า
อ่า อ่าก็
ซึ่งรุ่นนั้นเนี่ยหน้าตาก็จะไม่ใช่สไตล์นี้แล้วกลุ่มเป้าหมายก็จะไม่ใช่กลุ่มนี้แล้วนะครับก็รอติดตามกันได้ครับผม
ครับ อ่า อ่าครับก็เห็นบอกว่าตอนแรกมันมีรุ่น Kraf แล้วก็ไอ้รุ่น
หรือพร้อมหรือเปล่า
Prom
ไม่แน่อ่า
อ่า Prom นี่ก็คือสำหรับวินมอเตอร์ไซค์
ครับ
แล้วก็เป็น Myra อ่านี่แต่อาจร่วมรวมกันนี่เป็น
อ่า พร้อมไหมล่ะครับ <laughs> พร้อมแล้วครับเออ
พร้อมไหมล่ะครับนะฮะแล้วพร้อมหรือยังครับ อ่าแต่ครับยังไม่พร้อมนี่
ยังไม่แน่ครับเออ
อ่าอันนี้ก็เป็นพร้อมไหมล่ะอะไรอย่างนี้
ต้องรอติดตามครับปลายปีนี้
อ่าแล้วก็สำหรับตัวเช่ารถเนี่ยฮะเห็นว่าจะมีขยายไปจุดไหนเพิ่มฮะในสำหรับปีนี้
ก็ปีนี้จะมีเอ่อไปหัวเมืองนะครับอย่างเช่นเชียงใหม่ชลบุรีภูเก็ตก็รอติดตามได้
ครับ อ่า ครับ อ่าอันนี้ก็จะมีมาให้เช่าเป็นรายวัน
ใช่ครับเป็นรายวันหรือรายเดือนรายปีก็แล้วแต่สัญญานะครับนอกจากกลุ่มไรเดอร์ก็ยังเป็นกลุ่มท่องเที่ยวก็ได้
อ่า ครับ
เหมือนเราไปเที่ยวแล้วเราก็เช่ามอไซค์ขับขี่ก็ได้เหมือนกันครับผม
อ่า ครับก็ถ้าใครสนใจนะฮะอยากจะทดสอบอยากจะมาลองขับเนี่ยสามารถมาได้ที่โชว์รูมที่วงสว่าง
ครับ ครับผม
อ่า
ก็ดูแลได้ทุกวันครับจองคิวเข้ามาทางออนไลน์ได้เลย
อ่า อ่าหรือทั้ง ไลน์ แอดนะครับเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ Facebook นะครับอ่าเอาไว้ด้านล่างนี้นะครับสนใจก็ทักทั้ง
อืม
ไลน์ แอดแล้วก็ Facebook Page มาได้เลยนะครับและนี่ก็อยากจะให้เห็นนะครับว่านี่คือเรื่องราวของคำว่าแบรนด์ Etran กว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ฟ้าแบรนด์คนไทยเนี่ยค่อนข้างที่บอกว่ามันไม่ง่ายนะครับมันต้องต่อสู้อะไรมาเยอะมากกว่าว่าจะเป็นรูปเป็นร่างในวันนี้อย่างที่คนเห็นนะครับยังไงก็ฝากเอาใจช่วยนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะสำหรับแบรนด์ Etran ที่วันนี้มาให้เช่าก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้เลยถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด
ครับผม
sub แล้วก็สับกระดิ่งให้ด้วยนะครับ <laughs> อย่างไรก็ฝาก Etran ในอ้อมใจด้วยนะครับวันนี้วันนี้ก็ขอบคุณเอิร์ธมากนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณครับพี่เวลครับ
อ่าแล้วเจอกันนะครับเดี๋ยวไปขี่วนอีกสักรอบแล้วกันโอ้โห
<laughs>
ไปส่งของก่อน นะ ไปไปไปแม่ขี่แล้วติดใจ